ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวในวันนี้ที่ห้างสยามพารากอนกันบ้างสถานที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าคึกคักทีเดียวในส่วนของนักท่องเที่ยวเริ่มคลายกังวลกับเหตุร้ายที่เกิดขึ้นค่ะผู้บริหารศูนย์การค้าเซ็นทรัลก็มีการเสนอแนะภาครัฐด้วยให้ออกมาตรการเสริมนะคะเติมกำลังซื้อปลายปีค่ะ นายณัฐกิจตั้งภูลสินธนารองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาดบมจ.เซ็นทรัลพัฒนาบอกว่าหลังเหตุการณ์ในห้างสยามพารากอนผ่านไปขณะนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติและประชาชนทั่วไปเริ่มคลายความกังวลบ้างแล้วสะท้อนจากบรรยากาศห้างสรรพสินค้าบริเวณแยกราชประสงค์นักท่องเที่ยวกลับมาเดินเที่ยวช้อปปิ้งกันเหมือนเดิมค่ะงานแสดงสินค้าต่างๆก็จัดตามปกติสำหรับห้างเซ็นทรัลนะคะยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยผ่านการฝึกอบรมในการระงับเหตุร้ายทุกรูปแบบอยู่เป็นประจำแล้วก็มีความพร้อมในการรับมือกับเหตุฉุกเฉินต่างๆทันทีเพื่อสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าเมื่อนักท่องเที่ยวมีความเชื่อมั่นคาดว่าความหวาดกลัวจะเริ่มหายไปนายณัฐกิจบอกว่ากลุ่มเซ็นทรัลประเมินการบริโภคจับจ่ายใช้สอยของกลุ่มเซ็นทรัลในไตรมาส สี่ ปีนี้จะเพิ่มขึ้น สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ากำลังซื้อดีขึ้นผลจากเศรษฐกิจเริ่มฟื้นผู้บริโภคเริ่มมีความเชื่อมั่นจึงต้องการให้รัฐบาลออกมาตรการเสริมในช่วงปลายปีเหมือนกับช็อปดีมีคืนชิมช็อปใช้ค่ะที่เคยทำในช่วงที่ผ่านมาซึ่งภาคเอกชนเองก็จะมีกิจกรรมช่วยกระตุ้นด้วยโดยกลุ่มเซ็นทรัลนะคะใช้งบ หกร้อย ล้านบาทร่วมมือกับ The Pokemon Company พันธมิตรชั้นนำระดับโลกฉลองเทศกาลแห่งความสุขส่งท้ายปีสร้างปรากฏการณ์ The World of Pokemon ทั่วประเทศยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตลอดไตรมาส สี่ ปีนี้ตั้งแต่เปิดไฟคริสต์มาสหน้าเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็จัดแลนด์มาร์คทั่วประเทศของเซ็นทรัลเพื่อนำตัวโปเกมอนขนาดใหญ่ออกไปโชว์ให้กับนักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันคาดหวังว่าจะเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยว ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยค่ะ
ก่อนที่จะไปพักเบรกเนี่ยนะคะพาคุณผู้ชมไปย้อนรอยนะคะสี่คดีกราดยิงซึ่งเป็นฝันร้ายที่ฝังใจคนไทยทั้งประเทศเนี่ยนะคะถ้าจะพูดถึงเรื่องของเหตุการณ์กราดยิงที่เกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ยนะคะแล้วก็ทำให้คนไทยฝังจิตฝังใจไม่เคยลืมเนี่ยมันก็มีอยู่สี่เหตุการณ์ด้วยกันเนี่ยนะคะเริ่มกันที่เหตุการณ์กราดยิงที่โคราชตรงนั้นเนี่ยสร้างความสะเทือนใจอย่างยิ่งนะคะเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนั้นเนี่ยเกิดที่ห้างสรรพสินค้า เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ที่โคราชนะคะผู้ก่อเหตุก็คือจ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมมาอายุ สามสิบสอง ปีซึ่งเชี่ยวชาญด้านการยิงปืนระยะไกลแล้วก็หลังจากที่ ก่อเหตุยิงนะคะพันเอกอนันต์โรจน์กระแสอายุ สี่สิบแปด ปีผู้บัญชาการแล้วก็แม่ยายนางอนงมิตรจันทร์อายุ หกสิบห้า ปีเนื่องจากปัญหาภายในเรื่องของบ้านพักทหารจากนั้นก็ยิงทหารเวรเพื่อเข้าไปชิงอาวุธปืนนะคะก่อนที่จะขับรถไปที่ห้างเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน เพื่อจะจับตัวคนในห้างสรรพสินค้าแห่งนั้นเนี่ยเป็นตัวประกันแล้วก็ทำการไลฟ์สดขณะก่อเหตุฆาตกรรมสยองขวัญลง Facebook โดยเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้มีผู้เสียชีวิต สามสิบเอ็ด ศพบาดเจ็บกว่า ห้าสิบแปด รายด้วยกันนะคะต่อด้วยเหตุกราดยิงที่จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณลานตลาดอุบลสแควร์ที่ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเหตุการณ์กราดยิงที่สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนได้มากที่สุดเนื่องจากว่าเป็นการทะเลาะวิวาทของสองแก๊งวัยรุ่นนะคะก็คือแก๊งขามใหญ่แล้วก็แก๊งหาดวัดใต้แล้วก็นำไปสู่การสูญเสียของผู้เสียชีวิตสามรายแล้วก็บาดเจ็บอีกจำนวนมาก อีกหนึ่งเหตุการณ์ซึ่งถือว่าเป็นข่าวใหญ่ก็คือเหตุการณ์กราดยิงในร้านทองจังหวัดลพบุรีนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มือปืนเนี่ยก็คือนายประสิทธิชัยเขาแก้ว ที่น่าตกใจกว่านั้นคือคนคนนี้เป็นผอ.โรงเรียนนะคะเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนประถมในจังหวัดสิงห์บุรีหลังคิดการใหญ่นะคะสวมชุดอำพรางสีดำทั้งตัวพร้อมด้วยหมวกไหมพรมแล้วก็กระเป๋าเป้บุกเข้าไปบริเวณร้านทองในห้างโรบินสันพร้อมกับควักปืนนะคะยิงผู้อยู่ในเหตุการณ์ทันทีสามรายไม่ว่าจะเป็นรปภ.ของห้างนะคะพนักงานร้านทองและเด็กชายวัยสองขวบนอกจากนั้นก็ยังมีผู้บาดเจ็บอีกสี่รายก่อนที่จะมีการกวาดเอาทองคำหนัก ยี่สิบแปด บาทแล้วก็ขับรถจักรยานยนต์ฟีโน่หลบหนีไปแล้วก็มาปิดท้ายที่เหตุการณ์สะเทือนใจต่อคนไทยอย่างมากก็คือเหตุกราดยิงที่หนองบัวลำพูนะคะภายในศูนย์เด็กเล็กในช่วงบ่ายของวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างที่เด็กๆกำลังนอนกลางวันกันอยู่เนี่ยนะคะโดยสิบตำรวจโทปัญญาคำราบเป็นผู้ก่อเหตุซึ่งก็คาดกันว่าน่าจะเอี่ยวปมที่โดนให้ออกจากราชการเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยพัวพันคดียาเสพติดแต่ว่าจากเหตุการณ์กราดยิงที่สะเทือนใจคนไทยอย่างยิ่งในครั้งนี้ตอนนั้นเนี่ยนะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง สามสิบหก คนเป็นเด็ก ยี่สิบสี่ คนแล้วก็ผู้ใหญ่ สิบสอง คนแล้วก็ที่น่าสลดใจกว่านั้นก็คือเด็กที่ถูกยิงแล้วเสียชีวิตเนี่ยอายุต่ำสุดเพียง สาม ขวบเท่านั้นค่ะเราก็ได้แต่ภาวนาว่าอย่าให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นในบ้านเราอีกเลยนะคะ
ไปพัก